5 4 3 2
สวัสดีครับชาว aftermatch วันนี้เรามีแข่งกับฟูเซนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามมันดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มีคนซื้อดอกไม้มาให้แฟนครับ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณแอบเอาดอกไม้ไปให้ใคร
พี่บอสมาขอดอกไม้ผมครับ
เขินนะ
ขึ้นปะ
เฮ้ยอย่าถ่ายครับ PDPA โดน PDPA แน่ เย้พี่
ไปกินอะไรมา
ไม่ได้กินอะไร
อ้าว
ไปเดินเล่น
ออกไปเดินเล่นไปเดินวอร์ม
แป๊บนึงเคี้ยวเศษอาหารแป๊บ
<laughs> แล้ววันนี้ลงปะเนี่ยหรือคนข้างๆลง
วันนี้ผมลงแล้วผมมาโชว์ฟอร์มซะหน่อย
แล้วทำไมคนข้างๆตอนแรกบอก จะลง
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ต้องให้เขาจริงๆครับเจอฟูเซนต้องเขาครับ ตัวปราบแชมป์ ฝั่งตรงข้ามมันจะหลุด
อย่า
ตอนเล่นฝั่งตรงข้ามมันจะแบบหลุดขำได้ก็เลยแบบเอาลงเลย
ถ้ามีคนมันบอกว่าดี เฮ้ย ถ่ายอะไรเนี่ย
เก็บหมดเก็บให้หมด
ตัด
ลูกเกมเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็โซลิกเงินนำเพราะว่าฮีโร่โหดกว่าช่วงต้นแต่ว่าไฟ ดูยากอยู่
แล้ว
ไฟบุรีรัมย์น่าโหดกว่า
วิเคราะห์ให้จบที่ใคร
บุรีรัมย์ 3-2 ฟันธง
ดีฟอกอมทำอะไรดีฟอกอม
จัดรูนจัดพลังแฝงครับ จัดกันน้อย มันไม่มี top เซิร์ฟให้จัดอะดิเซิร์ฟเนี่ยไม่งั้นไม่ต้องจัดแล้วมันเป็นเซิร์ฟแข่งไงพี่
อ๋อ หม่ำไปภูมิต้องเดินตามประกบตลอดเวลา
มันล้างตูดไม่เป็นครับเมื่อกี้ไปช่วยมันเฉย
คู่หูไปไหนอยู่ด้วยตลอดเวลา
มันใช่ครับผมได้หมิ่นไม่หมิ่นกลิ่นเดินออกมาตามจริงมันไม่อยากให้เดินออกมานะ
เมื่อคืนไปคิดอยู่ว่า3ท่าเฮ้ย3
3M เลยเหรอ
เออ 3 MVP
เอาดี แลบลิ้น
ขอดูได้ไหม
3M
เดี๋ยวต้อง
ไม่มึงคิดเสร็จแล้วมึงก็ไปบอกเขาด้วยนะ
มันทำตอนนี้มัน
เขาน่าจะได้ทำมากกว่า
ไง
เออโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวรอดู เรามารอดูกันว่าประธานหม่ำจะได้แลบลิ้นไหม
เจ๊นายเป็นไงบ้างครับไม่ได้กลับมาตึกนาน บรรยากาศการแข่ง
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ปกติมีของให้กินฟรี ตอนนี้กินไม่ได้แล้ว ตื่นเต้นเหมือนกลับมา มีความรู้สึกหนึ่งที่ไม่เคยต่างไปเลย ก็คือเรารู้สึกว่า community หรือว่าน้องๆ นักแข่งหรือว่า FC อะไรเงี้ยยังให้การต้อนรับที่ดี แล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมเหมือนได้กลับบ้านเก่า
เราได้คุยกับน้องๆในทีมวันนี้แล้วเป็นไงบ้างฟอร์มน่าจะรอดไหม
ก็ 50-50 ละกัน ด้วยความที่ทีมเราก็เป็นทีมแบบเพิ่งมารวมตัวกันใหม่ สัปดาห์แรกก็อาจจะมีการจูนกันไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกับแชมป์เก่าอย่าง Full Sense ด้วยก็เขาเรียกว่าอะไรไม่คาดหวังไม่คาดหวังละกัน แต่ก็น้องๆก็จะพยายามเก็บแต้มตีไข่มาให้ได้ค่ะ ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
บรรยากาศในทีมนะคะ ก่อนการเริ่มแข่งก็เรียกได้ว่า เต็มไปด้วยความพร้อมแล้วก็ความมุ่งมั่น น้องๆแต่ละคนตั้งใจมากที่จะทำแมตช์แรกออกมาให้ดีที่สุด จากที่แนนถามไม่ว่าจะเป็นเต้ เป็นโอม เป็นกัสหรือว่าเป็นเตอร์ แต่ละคนก็คือไม่ตื่นเต้นเลย อาจจะเพราะว่ามีประสบการณ์ในโปรลีกกันมาอยู่แล้ว คนที่น่าเป็นห่วงที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นน้องมามหรือว่าน้องประธานนั่นเอง หลายๆ คนอาจจะรู้จักมามจากการที่เป็นคนเก็บถ้วยเยอะแรงเยอะ แต่ในแง่ของการเล่นแบบทีมอะเรียกได้ว่าประสบการณ์เป็นศูนย์ แล้ววันนี้ยิ่งเป็นครั้งแรกที่น้องจะได้ลงแข่งในฐานะ pro player ของ ROV Pro League แล้ว แน่นอนว่ามือใหม่อะทุกคนยังไงมันก็ต้องมีอาการตื่นสนามแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่แนนเห็นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจสำหรับทีมเราเลยนะ ก็คือบรรยากาศตอนที่ต้องไป setting อุปกรณ์ก่อนแข่งจริง พี่ๆแต่ละคนในทีมเนี่ยก็ให้การดูแลหม่ำเป็นพิเศษ ดูแลแบบใกล้ชิดเลยแหละ คอยเช็ค คอยถาม คิดว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้น้องลงแข่งได้ด้วยความมั่นใจมากที่สุดค่ะ เมื่อกี้นะคะนันก็ได้เข้าไปดูบรรยากาศในห้องแข่งก่อนที่น้องๆจะเริ่มแข่งกันจริงๆ ตื่นเต้นแทนเลยอะ่ะ เพราะว่าให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เราเคยแข่งนะคะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากๆ คิดถึงตึกกาลีน่ามาก วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ทีมแพ้ดื้อของเราจะเจอกับ Full Sense อดีตแชมป์เก่าเนาะ ก็ฝากทีมแพ้ดื้อด้วยนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราให้สู้ๆต่อไปด้วยนะคะ
เป็นไงพี่แมตช์แรกวันนี้คิดว่าน้องๆกดดันกันไหมครับ
คิดว่าน่าจะมีบ้าง น่าจะต้องมีบ้างแหละครับ แต่ว่าน่าจะผ่านไปได้
การที่เราต้องมาเจอทีมแชมป์ล่าสุดในแมตช์แรกเลยเนี่ยพี่ว่ามันส่งผลไหม
ถ้าเราชนะผมคิดว่าน้องใหม่น่าจะปลดล็อกเลย แต่ถ้าเราแพ้ก็ต้องดูว่าน้องจะรับแรงกดดันไหวไหม
Digital Sound Check, presented by Tenacity.
รถจอด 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 แอคไอ้นี่ก็แอคแอคอีกแล้ว แต่นี่มันหล่อพ่วง แอคอีกคนเหรอได้เจอกันสักทีนะทุกคน Perfect
ไอ้ภูมิทำอะไรวะ
รวบครับและเอเลสโดนดึงมาตรงนี้กดเกิดครับและรอจังหวะและโจวันครับเข้าไปไถครับโอ้โหและลากมาแล้วเป็นเลขสิบเก็บคิว ป้อมจะแตกแล้วครับแต่แอดเอิร์ธโดนลุมมา 1-3 ครับโอ้โหมาทั้งจักรพรรดิทั้งประธานและประธานเปิดพิธีเก็บแอดเอิร์ธมาได้แต่ เปิดเป็นไงเจอแอกซิฟแล้วก็โดดเอเชเตอร์ใส่เอเลสตามต่อมาครับแต่ผักครับไม่ติดครับกำแพงสำหรับโนอาและเฮอริเคนวามาเซฟครับและจักรพรรดิเคว้งคว้างอยู่กลางวงจักรพรรดิพยายามจะเข้าไปเล่นครับและกดเคียวมาแต่ไม่พอครับโดนปิดจากช้างและข้างหลังแอดเอิร์ธมา1-3ประธานโดนเปิดประธานลำออกประธานโดนปิดครับโอ้โหหายไปก่อนเลยและเอเลสตายอยู่กลางวงวันตามต่อที่ด้านหลังแล้วเอเลสเคว้งคว้างไปตรงนี้ครับสับเกิดมาแล้วมีอะไรมีเคียวอีกครับเอเลสบอกว่าทำเต็มที่แล้วพี่แต่เขาขยี้ไม่หยุด
แล้วจริงๆเราหน้าดีป่ะหน้าอยู่
กูเดินสูงขนาดกูยังไม่เห็นใครสักคนอ่ะแม่งไปแอบฝั่งตรงข้ามมันหมดเลยถ้าช็อตนี้เราไม่โดนเปิดเราไหลแบบ
ไหลได้อะ
เพราะตรงนั้นถ้าเกิดมึงไม่โดนตกไปด้วยกูว่ายังไฟไหวนะ เรายังมีคนเหลือรอดอยู่เลยตรงนั้น
และสองทางเป็นอย่างน้อยแล้วครับฝั่งของฟูเซนครับที่โดน Tenacity แต่ Tenacity ดัน จะเอาจบฮะ
กลางก็มีนะครับกะเอาจบเลยมาแล้วตกมาตรงกลางไถมาจากโลอาแล้วทีมไฟหายไป3เลยแต่ว่าตรงด้านในบ้านไม่มีใครเข้าไปตีได้เล่นกับชื่อของช้างคนเดียวแล้วจากกระพัดก็หายเหมือนกันอะไรกันครับเนี่ย
โดน3ทางแต่ฟูเซนเก็บหมด
ยังไงดี มีตัวของแอสเดินคัดมาให้อยู่ซาต้าบินผ่านเข้าไปครับตัวของบ็อกเซนเจ็บเหมือนกันอีเรสโดดขึ้นมาและเกาะขาวเยอะมากๆโนอาโดนปาดหนึ่งทีแต่ว่ามีคนโดนตีอยู่มีคนโดนตีอยู่นั่นคือฝั่งก็เซเยอร์โนอาเข้าไปยื้อให้สุดทางยื้อให้สุดทางยื้อให้สุดทางแบบนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนได้ก็เซเยอร์แล้ว
มาแล้ว
ต่อมาแล้วดีบ็อกเซนเหมือนตีอยู่กลางแล้วด้านหลังว่าได้บินมาตรงนี้แล้วมาทำตีกลางเรียกว่าช็อตสงครามไม่ไหวแล้วครับมีทางฝั่งแอสเอิร์ธโดนเลกิช็อตมาแต่ติดเคียวอีกครั้งหนึ่งตัวของโนเรียต้าตกลงไปจากว่าต้องเดินถอยมาโดนชุนเคนทอนแบบนี้มากๆเหมือนกันแล้วฟ้าผ่าเรื่อยๆแล้วก็อยู่กัน5คนทางฝั่งของ Tenacity เหมือนจะไม่ไหวแล้วจากว่าเดินเข้ามาแบบแกล้งบ้าตรงนี้น่าจะรอดยากจริงๆเพราะว่าตัวของช้างและตีฟรีจัดๆและอีเรสได้เป็นการที่สุดแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของปูเซนมีคนเยอะกว่าและปิดเกมที่2ตรงนี้ลงไปได้ด้วยสกอร์2-0เกมครับ
มันต้นไม้แบบต้นไม้แม่งเอาหมดเลย
เสียดายนิดเดียวเองจริง ว่า
จริง
โอเคสู้ได้เนาะแต่
จบละ
แค่แบบการคออ่ะมันควรจบแล้ว จริง มันควรจบแล้ว ใช่ไหมคนว่าไงเขาต้อง
reverse แน่นอนพี่
reverse นะ
ใช่ reverse ขึ้น2แต้มตามมา2แต้มไป2-2แล้วฟูเซนก็ได้แต้มนี้ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ reverse
ทีมเราดิ ฟอร์มประธานโหดมากเพื่อนผมเอง มาแน่นอนครับเกมต่อไปเราเชียร์ด้วย
ปิดเกม 3-0 จากปูเซนครับ
วิเคราะห์รูปเกมวันนี้หน่อยดิ
กะเพราหมูนิ่ม ก็น่าชนะหลายเกมอยู่ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็
บ้านแตก
ครับผมนั่นแหละบ้านแตกก็เลยแพ้
บ้านแตกก่อนก็แพ้
ง่ายดีเนาะวิเคราะห์ง่ายนะ ว่ะ ถ้าบ้านแตก ถ้าบ้านแตกหลังก็ชนะ
ตีบ้านเขาอยู่แล้วดูไปดูมาบ้านเราแตกแทน
ใช่นั่นแหละ
แพ้เลย
ก็มันจบบ้านเขาแล้วแต่ว่าบ้านเราแตกก่อน
เหี้ยเกมแรก
ทุกเกมอ่ะ
ยังไง เด็กเราว่าไงบ้างวันนี้
ทำได้ดีแล้วครับวันนี้เพื่อนผมดีแล้วครับแต่ยังไม่พอต้องกลับไปแก้เอาจริงผมว่าปัญหาอาจจะไม่ได้แบบหลายคนขนาดนั้นผมว่าแบบต้องแก้แทบทุกคนเลย
ใช่ผมดูพี่แมท มอง
เป็นเรื่องที่ปรับกันได้ครับ น่าจบซีซั่นพอดีครับน่าจุด
แข่งจบไปแล้ว 3 แมตช์สำหรับวันนี้ก็น่าเสียดายมากๆที่ทีมเราเนี่ยไม่สามารถเก็บแต้มมาได้เลยทั้งที่จริงๆแล้วแบบ อีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนเราจะได้ป้อมมาแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศในทีมเนี่ยดีใจมากเลยที่น้องๆยัง cheer up กันบรรยากาศภายในทีมไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดไม่ได้คุกรุ่นเลยไม่ได้ตึงทุกคนก็ยังแบบมาช่วยกันดูข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแต่ละเกมแล้วก็ไม่ได้มีการมาหัวร้อนใส่กันหรือว่าโยนความผิดไปให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะน่าเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะทีมเราก็มี skill play ที่ไว้ใจได้เพียงแต่ว่าตอนนี้พอมารวมกันเป็นทีมเองเนี่ยเหมือนภาพที่เรามองเห็นกันหรือว่าการเล่นกันแบบเป็นทีมเนี่ยเรายังจูนกันไม่ติดแล้วก็ความเป็นทีมเนี่ยมันยังไม่ได้เดินไปในทิศทางเดียวกันซึ่งตรงนี้แหละก็จะเป็นโจทย์สำคัญที่ทั้งโค้ชแล้วก็ผู้เล่นเองนะคะจะต้องเก็บกลับไปทำเป็นการบ้านแมตช์หน้าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าสิ่งที่ผิดพลาดไปในวันนี้เนี่ยเราจะเอาไปปรับแก้ได้ไหมเราจะสามารถจูนจังหวะให้มองเห็นเป็นภาพเดียวกันได้หรือเปล่านะคะโค้ชจะดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้มากน้อยแค่ไหนไปรอติดตามกันค่ะ
ทำอะไรนะ
ผมถือดาบ
ทำเพื่อ
King of the Moment อ่ะ This your moment.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ week แรกที่เราเจอกับ Full Sense เป็นไงมั่ง
แพ้ยับ
เว้ยไม่ยับ
<laughs>
สู้ได้
สู้ได้แต่ว่าจริงๆก็ควรชนะแต่ว่า นั่นแหละ
ทีมเราก็มันเหมือนทำใจไว้อยู่แล้วอะ
เข้าใจได้แหละถ้าแบบแพ้เพราะว่า เราก็เพิ่งรวมเขาก็โหดก็ โฟกัสที่แมตช์ต่อไปนะก็คือถ้าแมตช์ต่อไปแบบยังเล่นกันไม่ดียังแพ้อีกอันนี้ก็ต้องน่าจะต้องคิดหนักแล้วนะ
ใช่ก็ จริงๆทางทีมที่ถามมาก่อนเริ่มแข่งก็คือเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ week นี้เรายังอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเพราะยังจูนกันไม่ติดขอเวลา
ควรทำได้ดีกว่านี้
ขอเวลาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้าก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะทุกคนคนเชียร์เพราะพวกเราเองก็ลุ้นใจจะวายเหมือนกันก็ฝากติดตาม ความเติบโตของพวกเราด้วยในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับผม
บ๊ายบายอุ้ยขอบคุณสำหรับดอกไม้ที่แฟนคลับมอบให้น้องๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ